ใน เรื่องของความเห็น หรือทิฏฐิเนี่ย ก็ได้เห็นแง่มุมหนึ่งที่พระศาสดาทรงตรัสไว้ ในพระสูตรที่ชื่อว่า อัคคิวัชชโคตสูตร ที่เป็นการ สนทนากัน กับท่านวัชชะนี่นะ ที่ท่านวัชชะ พูดถึงเรื่องทิฏฐิ10นะ แล้วพระองค์ก็ทรง ปฏิเสธทั้งหมดที่ว่า ท่านพระโคดม ทรงเห็นอย่างนี้ว่าโลก เที่ยง สิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นเปล่า ดังนี้หรือพระผู้มีพระภาคก็ ตอบว่าดูก่อนวัชชะ เราไม่ได้เห็นอย่างนั้น ข้าแต่ท่านพระโคดม ก็ท่านพระโคดมทรงเห็นอย่างนี้หรือว่า โลกไม่เที่ยง สิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นเปล่าดังนี้ ดูก่อนวัชชะเราไม่ได้เห็นอย่างนั้น วัชชะเขาก็ถามไปเรื่อยทีละข้อละข้อตามความเห็น10อย่างข้าแต่ท่านพระโคดม ก็ท่านพระโคดมทรงเห็นอย่างนี้หรือว่า โลกมีที่สุด สิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นเปล่าดังนี้หรือดูก่อนวัชชะ เราไม่ได้เห็นอย่างนั้นข้าแต่พระโคดม ก็ท่านพระโคดมทรงเห็นอย่างนี้หรือว่า ชีพอันนั้นสรีระก็อันนั้น สิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นเปล่าดังนี้หรือดูก่อน วัชชะเราไม่ได้เห็นอย่างนั้น ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ก็ท่านพระโคดมทรงเห็นอย่างนี้หรือว่า ชีพอย่างหนึ่ง สรีระก็อย่างหนึ่งสิ่งนี้เท่านั้นจริง สิ่งอื่นเปล่าดังนี้หรือดูก่อนวัชชะ เราไม่ได้เห็นอย่างนั้น ข้าแต่พระโคดม ก็ท่านพระโคดมทรงเห็นอย่างนี้หรือว่า สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายไปมีอยู่ สิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นเปล่าดังนี้หรือ ดูก่อนวัชชะ เราไม่ได้เห็นอย่างนั้นข้าแต่พระโคดม ก็ท่านพระโคดมทรงเห็นอย่างนี้หรือว่าสัตว์เบื้องหน้าแต่ตายไป ไม่มีอยู่สิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นเปล่าดังนี้หรือ ดูก่อนวัชชะเราไม่ได้เห็นอย่างนั้น ข้าแต่พระโคดม ก็ท่านพระโคดมทรงเห็นอย่างนี้หรือว่า สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายไปมีอยู่ก็มี ไม่มีอยู่ก็มีสิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นเปล่าดังนี้หรือดูก่อนวัชชะ เราไม่ได้เห็นอย่างนั้น ข้าแต่พระโคดม ก็ท่านพระโคดมทรงเห็นอย่างนี้หรือว่าสัตว์เบื้องหน้าแต่ตายไปมีอยู่ก็มิใช่ ไม่มีอยู่ก็มิใช่สิ่งนี้เท่านั้นจริง สิ่งอื่นเปล่าดังนี้หรือ ดูก่อนวัชชะเราไม่ได้เห็นอย่างนั้น ท่านวัชชะก็ถามพระผู้มีพระภาค ในกรณีต่างๆตามความเห็นทิฏฐิสิบ พระศาสดาก็ ทรง ปฏิเสธหมดเลย ท่านวัชชะก็งง พระองค์ก็ ทรง ตรัสว่า ดูก่อนวัชชะ เราเห็นโทษนี้แล จึงไม่เข้าถึงทิฏฐิเหล่านี้โดยประการทั้งปวงเช่นนี้ ก็ความเห็นอะไรอะไรของท่านพระโคดมมีอยู่บ้างหรือท่านวัชชะก็ถาม ดูก่อนวัชชะ คำว่าความเห็นดังนี้นั้นตถาคตกำจัดเสียแล้ว ดูก่อนวัชชะ ก็ตถาคตเห็นแล้วว่าดังนี้รูป ดังนี้ความเกิดแห่งรูป ดังนี้ความดับแห่งรูปดังนี้ดังนี้เวทนาดังนี้ความเกิดแห่งเวทนา ดังนี้ความดับแห่งเวทนา ดังนี้สัญญาดังนี้ความเกิดแห่งสัญญาดังนี้ความดับแห่งสัญญา ดังนี้สังขาร ดังนี้ความเกิดแห่งสังขาร ดังนี้ความดับแห่งสังขาร ดังนี้วิญญาณ ดังนี้ความเกิดแห่งวิญญาณ ดังนี้ความดับแห่งวิญญาณ เพราะฉะนั้น เราจึงกล่าวว่าตถาคตพ้นวิเศษแล้วเพราะความสิ้นไป เพราะความกำหนัดเพราะความดับสนิทเพราะความสละ เพราะปล่อยเพราะไม่ถือมั่น จึงสำคัญทั้งปวงซึ่งความสำคัญทั้งปวง ซึ่งความต้องการทั้งปวง ซึ่งความถือว่า ซึ่งความถือว่าเรา ของเรา และความถือตัวอันนอนอยู่ในสันดานทั้งปวงในยานี้ก็ เป็นแง่มุมให้เห็นว่า พระพุทธเจ้าไม่ได้มีความเห็นนะ ความเห็นเนี่ยถ้าจะมองนัยยะอันแยบคาย ก็เป็นเรื่องของอัตตาและตัวตนนั่นเอง ใน สูตรที่พระองค์ตรัสไว้เนี่ยก็คือเรื่องของอุปทานสี่ ก็คือกามุปปาทานทิฏฐุปาทาน ศีลปตุปาทานและอัตวาทุปาทาน การมีความเห็น กับการเห็นเนี่ยจะนัยยะแตกต่างกัน การมีความเห็นเนี่ยเป็นเรื่องของทิฏฐิ ที่ยังประกอบด้วยอัตตาและตัวตนนั่นเองแต่การเห็นเนี่ย ของผู้เจ้าเนี่ยก็คือเห็นสัจจะความจริงที่ ปรากฏขึ้นนะ และความดับไปก็คือเห็นรูปเนี่ย ความเกิดขึ้นแห่งรูปและความดับแห่งรูปกรณีของเวทนาสัญญาสังขาร วิญญาณก็พระองค์ก็ทรงตรัสไว้โดยนัยยะเช่นเดียวกัน การที่จะเห็น สัจจะความจริง เหล่านี้ได้เนี่ยผู้ที่ได้มาศึกษาในธรรมะของพระศาสดาที่ชื่อว่าพุทธวจนะเนี่ย ก็จะต้องรู้ในเรื่องของปฏิจจสมุปบาท จึงเข้าใจ ว่า อรหันต์เนี่ยเมื่อตายแล้วเนี่ย ไปไหนเกิดหรือไม่เกิดเกิดก็ใช่ไม่เกิดก็ไม่ใช่ ที่พระองค์ทรงยกอุปมาเปรียบด้วยกองไฟที่ลุกขึ้นได้ด้วยเชื้อเพลิง เมื่อหมดเชื้อแล้วเนี่ย นะไฟนั้นก็ดับ นะถามว่าจะดับไปทางทิศไหนเนี่ย นะ ซึ่ง ก็ยังประกอบด้วยอัตตาและตัวตนนั่นเอง ความเห็นเนี่ย การมีความเห็นเนี่ยที่พระองค์บอกว่าพระองค์ละได้แล้วเนี่ย นั่นก็คืออัตตาตัวตนเนี่ยพระองค์ไม่ได้มีความเห็นแต่พระองค์ทรงเห็นอย่างนั้นจริงๆนะเห็นสัจจะอย่างนั้นจริงๆเห็นอะไร เห็นกฎอิทัปปัจจยตานั่นเอง เห็นปฏิจจสมุปบาท นะ เปรียบเหมือนในอดีตเนี่ย ชาว โลกในสมัยอดีตก็เชื่อว่าโลกเนี่ยแบน นะ ความเชื่ออย่างนั้นก็เชื่อว่าโลกแบนต่อมาวิวัฒนาการวิทยาศาสตร์เจริญขึ้น ก็พิสูจน์ได้ว่าเนี่ยโลกใบนี้เนี่ยกลม นะ โลกใบนี้กลม ซึ่งพระศาสดาก็ทรงเห็นมานานแล้วแต่มนุษย์ ในสมัยนั้นเนี่ยไม่เห็น นี่คือการเห็นแบบโลกโลกคือเห็นด้วยอายตนะคือเห็นด้วยตาด้วยการสัมผัสด้วยอายตนะนั่นเอง แต่ธรรมะของพระศาสดาเนี่ย ที่เป็นธรรมโลกุตตรธรรมเนี่ยเป็นธรรมที่เหนือโลก ไม่สามารถที่จะ หยั่งถึงหรือเห็นได้ด้วยอายตนะนั่นเอง แต่ต้องรับรู้หรือเห็นได้ด้วยปัญญา นะแล้ววิญญาณเข้าไปรู้แจ้ง นะเพราะว่าปัญญารู้แจ้งสิ่งใดนะวิญญาณก็รู้แจ้งสิ่งนั้นนั่นเอง อันนี้ก็คือ นัยยะของการมีความเห็นกับการเห็นสัจจะความจริงเนี่ยจะแตกต่างกันนะการมีความเห็นเนี่ยยังประกอบด้วยอัตตาและตัวตนนั่นเองที่พระองค์ทรงปฏิเสธ ท่านวัชชะที่ถามว่าโลกเที่ยงหรือไม่เที่ยงแต่การเห็นเนี่ยเป็นสิ่งที่คงตัวอยู่อย่างนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎอิทัปปัจจยตาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปฏิจจสมุปบาทแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะเห็นได้เนี่ยก็ต้องเห็นได้ด้วยปัญญานะแล้ววิญญาณเข้าไปรู้แจ้งนั่นเองอันนี้คือนัยยะอันลึกซึ้ง